เจ้าเคยเห็นบายังเรียนนี่ยังเคยอี่มนแต่บ่เคยมยังวัยันว่านี่จ้เกยทยแอนี้แบบอ้ยสมิเห็นิซีน้าเห็นิซนี่่เหอนนี้นมาะสหอขาเยเจ้าอีงครัเี่ยลขาเย อากาศสบายดีเบอร์สูขูู่คนเนาะมืนน่อวาไปหาบ่าวซุกคือเก่าแหละทุกคนเลยบันไปทางได้นอกมาหาตะบ่าวุกแต่ว่าเมือน,นี้พิเศษทุกคนเลยสิไปหีดเสือลงให้บ่าวซุกเบิงแล้วเ้าไปเบินน้ากันว่าบ่าวซุกเราสีเหตุจะไหนนาเลเซสี่นะสีตาจะไหนเราสีเบิงหรือว่าบ่เบิงเราสีหายหรือว่าเราหมากักทุกคนเนาะเดี๋ยว ไปหาเผืนก็เลยตอนนี้ก็ออกมาหอวเทียท่ยงผืนเที่ยงหน้าบาสุกเทีย่ยงเกา่าเทีย่ยงเดิมอลไรทุกคนเลยผมผืนอัดหนามีทางนะผมฟาดตัวแดดแดดเนี่ยทุกคนเลยมาสวงดันานนั้นเป็นเพลนเนาะทุกคนเนาะโอ้ยยาวสียานุ่มไปหาเผืนอยู่พวกที่ไปเปิดอกไห่บาสุกเบิ่งทุกคนเลยตัวทุกคนเลยบาสุกเราล้อเบิ่งกะเรากะจนว่าเรื่องว่าแก่เบิ่งเลย ปลาซุกปลาซุกมาพี่มาพี่เฮ็ด,ด,ดนะยัง,ลงแล้วเรแดดแดดนะเพิ่งยางมากเพิ่นเลระเบิ่งตะกะเพิ่นแรงทุกคนเลยเดี๋ยวสิมาลองใจบา่าซุกทุกคนเลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋เนาะเว้ยเแดดๆดบม่หอนแดดบอกมัวกกุบก็บ่ใสเผ็ดเขาลงฮะเป็ดเขาลง เป็ดเขาลงเป็ดผู้ใดละหูอีู่บ่ละคือบอบอกเขาโอ้ประกาศอยู่น้ำชาวบ้านสนประกาศไงข้างเป็ดข้างมูยังมันบุคคลเออมันมุดจังอืมมันมุดเนาะหัใส่หม้อกุ๊บกับ่ใส่ทุกคนเลยมอหอนแดดซะบ่มอหอนก้อนอยู่ดอกเป็นจะได้เบิ่งกะเป็นจะได้งามบ่กะงามมันแก่บ่ละเฮิร์บผู้สีดำ ตัวเป็ดไก่ยอง,องมือโอ้ยตายแล้วเนาะไว้ดำน้ำหมูจะเถือแล้วเนาะท <c oughs> ี่เขาเพลเดหรอบอกินแล้วกินแล้ว,ลวยังเอามาจมับเงกาเ,<อ>เป็ดเขาโลดโอ้เป็ดเพิ่นหน้าในบ้านเอออันนั้นเป็ดเพิ่นบ้านให้ <c oughs> ประกาศประกาศไม่ประกาศไม่จะฮูจับเป็ดปะจะไม่บอกเขาโลดถ้า,าจับได้เนี่เขาเอาตัวหนึ่งสองแสนเม็ดกะหามุนหมดเออจับได้อยู่บ่ละมันบพอมัน มีแต่หอยมลหมดที่แดดโอ้ก็แปว่าบ่ได้มีแต่มันลงยองกี่ซื้อนะาจะบ่มานอนเผานางเผาโหลดจะนี้เห็นมานางส้มอยู่อยู่เที่ยงบ่าสูบตุ่กันเลยหอนไลน์น่าบรรยากาศท้อนเหมือนหอนกับโอ้พิ้วเหมือนกัใส่มาโซ่จะดอกมือนี่นะโอ้ยนะสิบ่อกโซ่โซ่โซ่ก็แลดองเดินในโซ่ไลน์ผุดสีว่าทุกคนเอ้ยเขาดองสต๊อกโซ่ไลน์โซ่ดีเห็นว่า โมคอยมากแล้วบาสุกจนเนาะนังปนงมากกับหทุกคนเลยนอยูเทียบสุกกนห่อแล้ก็เป็นนนี่แดดแห้งั่แห้งแต่ว่ามนี้อบผิวได้มือนี่มสจะดอกมือนี้าอผิวแต่จดอกยมีคนไเก่เหโซลเพิ่งกระบโได้ทุกคนเลยพอแม่่อยยังไ่เห็นสีข่อยส่กโอจลร ที่เพิ่นน่ะมาวะนั่นนั่นวะนี่หนิโซ่กระโซ่งามของข่ายดอกไปเอามาใส่โซ่ใเสื้อหัดจังหวัดระเบิยงนางทองพับเอาพับเอาเประมาณมมว่าโอ้ยหวอดก็ข่อยโอ้ยเนาะแต่ก็ห่อตอนนี้น่ะมาซุู้ห่อเดไหมอืออหยางอีนัยอากาศมันห่อด จะคุปเอาผนโลมาเปิด,ดทีแค่นี้แน่นเป็นบานเป็นบ้านในที่อยู่หน้าโอ้คนอยู่บ้านเอาผนโลเปิดอยู่หน้าเป็นบา้นบาเว้ยหนย้าเนี้ยใหาจะใช้ <c oughs> โอขาเกี่ยวจะป่แยงครับอย่แเละขาเกี่ยวมันเป็นจกอระดี่หองหวานกว่าโอ้แม่ขอซีพื้นให้เจ้าจ๊กขอให้เจ้าเบอร์วะขาเกี่ยวาน่อยใน,นยใกลกับพ่อมีอีดอกเห็นหวานกันแล้วเนี่ มันสีคือของปอของปอมมันยิง่งใหญ่เจ้าปนิมวันคลองเทะเหรอเจ้าปอเจ้คยเจับบ่เจ้ากูไม่เคยนะเห็นหรอ,อ,อ่ทุกคนเลยมาอ้อ,อยบ่าสุกอ่อยกันปีอ่อยแปดปีก่เอานะเขาเะพ้อสิบวับอยากจับกูเปิ่มาเห็ดสีก็น,นั่นแหละก็ต้องว่นไวแน่นะน่าจะว่าอยากจับทุกคนเลย

รู้ว่าเคยบ่เคยบ่กอินหนาอันนี้โอ้เอาฉันไม่ใช่ได้เป็นตัวเด็ดตัวเด็ดโอ้โถเลยเต้นบาดเป็นบาดบัดไทยท้องนิดนี่มีแกบไทยทุกคนเลยบึงกลุ่มไปแล้วจ้ะสิไอยบาสุกันนี้ถือว่าได้เรื่องเนาะทุกคนเนาะบาสุกันคล้องขืนนะทุกคนเลยไปแล้วเนาะเอามาเด็กก็สิกอเนุญาตปิดคลิปก่อนนะทุกคนเนาะมีแต่ว่าฝากติดตามคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะ